สวัสดีครับจาก ทอเรซิ่งช็อปนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็มีคำถามนะครับจากน้องๆนะครับทางจังหวัดหนองคายนะฮะ กริ้งกลางสอบถามนะครับมานะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการไล่สเตอร์นะฮะ ผมพูดตรงๆเลยนะฮะว่า ตัวผมเองนะครับก็ ตอบคำถามไม่ตอบตอบคำถามไม่ถูกนะฮะ ตอบคำถามไม่ถูกนะฮะเพราะว่า มันสูตรแต่ละอย่างมันไม่ตายตัวนะฮะ ก็น้องเขากริ้งกลางนะครับสอบถามมานะครับเพื่อจะสั่งชุดสเตอร์นะฮะ มันก็ตอบยากหน่อยนะครับมันอยู่ที่คนไล่อยู่ที่ช่างนะฮะว่าจะไล่ และรถแต่ละคันนะครับมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ น้องเขาถามว่ารถผมเปลี่ยนท่อผ่าหมกหนึ่งใบ แล้วก็ลงล้อนะครับเป็นเบอร์สองร้อยหน้าหลังนะฮะเป็นลายไฟแล้วก็ใส่ขอบล้อ เป็นขอบล้อแต่งนะครับขอบล้อโลเราทั่วไปนะฮะ แล้วก็ เป็นรถใหม่นะครับ standard เลยเป็นเวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบเก้า ไม่อยากทำอะไรมากอยากไล่สเตอร์อย่างเดียวให้มันวิ่งอย่างน้อยให้มันได้ประมาณสักร้อยยี่ร้อยสามนะฮะว่างั้นนะฮะ ให้มันพอได้สักร้อยสาม ผมตอบไม่ถูกนะฮะก็ ไม่รู้จะ แบบไหนนะฮะการไล่สเตอร์ ก็ ต้องถามนะครับต้องปรึกษาช่างแถวบ้านนะครับแล้วก็ต้องต้องลองนะครับใส่แล้วก็ขี่ดูไล่ดูนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าน้องเขาน้ำหนักตัวเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่มันต้องเฉลี่ยต้องดูด้วยนะครับ มันไม่ใช่ที่จะไปตอบว่า ใส่เบอร์นั้นเบอร์นี้นะฮะอันนี้ขอตอบจริงๆเลยนะครับไม่รู้นะฮะมันต้องไล่ดูด้วยนะครับผม ก็อย่างว่านะครับผม อ่ะแต่น้องเขาสั่งมานะครับก็มาอยู่ที่ สิบสามฟันสเตอร์หน้านะฮะแล้วก็สเตอร์หลังก็อยู่ที่ยี่สิบแปดฟันนะฮะ เป็นของโอซากินะครับหน้าหลังแล้วก็โซ่สีเขียวนะครับ อ่ะลองเอาไปใส่ดูนะครับ เป็นยังไงก็รายงานมาด้วยนะครับผม อ่ะลองดูนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับโซ่สเตอร์นะฮะก็ทักมาทางเพจนะครับหรือไม่ก็กริ้งกลางมาสอบถามได้เลยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับเอาลองไปไล่ดูนะครับน้องๆมันก็ยังว่าสูตรไม่ตายตัวนะฮะ อ่ะสวัสดีครั้งครับสวัสดีครับ